ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตรวจคุณภาพน้ำโดย ใช้ชุดทดสอบไอคอนนะครับ วัดค่า pH ของน้ำนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับชุดตรวจน้ำ pH ของไอคอนนะครับ ในกล่องก็จะมีกระบอกตวงน้ำนะครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็น้ำยาไว้ ทดสอบน้ำนะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็มีแถบสีมาตรฐานไว้เปรียบเทียบ คุณภาพน้ำนะครับ เรามาเริ่มตรวจคุณภาพน้ำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ ล้างกระบอกตวงก่อนนะครับ โดยการเติมน้ำแล้วก็ เขย่า ล้างประมาณ2รอบนะครับ เพื่อความสะอาด ครับจากนั้นเราก็ ตวงน้ำในบ่อนะครับ ประมาณ 5 ml นะครับ จากนั้นก็ หยดน้ำยา ทดสอบนะครับ ปริมาณ2หยดนะครับ จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็นำ น้ำตัวอย่างมาเทียบกับ แผ่นมาตรฐานของเรานะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำบ่อนี้มี pH ประมาณ 8 นะครับ ครับสำหรับชุดตรวจน้ำไอคอนนะครับ วัดค่า pH ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ครับ ขอบคุณครับ